สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Review Jersey by P นะครับผม นี่ก็จะเป็น EP ที่ 15 ของผมแล้วนะครับ ในการจะมารีวิวเสื้อฟุตบอลให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่หายไปนานมากเลยนะครับ ประมาณ 2-3 สัปดาห์กว่าแล้วนะครับผม เพราะว่า ผมเนี่ยเรียนมหาลัยแล้ว มันยุ่งจริงๆอะครับผม ก็มีวันว่างแค่วันพฤหัสนะครับผม ก็คือไม่มีเรียนทั้งวันก็จะมา เฉพาะแค่วันนี้นะครับผม ช่วงแค่ทุกวันพฤหัสนะฮะ จะมารีวิวเสื้อบอลให้เหมือนเดิมนะครับผม ก็ถือว่าห่างหายไปนานพอสมควรนะครับผม ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านผมเรียบร้อยนะครับ พอดีต้องบินกลับ จากมหาลัยมาฉีดวัคซีนนะครับผม เป็นบูสเข็มที่3โมเดอร์นานะครับผม ก็เลยต้องบินกลับมานะครับผม มาถึงปุ๊บก็มารีวิวเสื้อให้ทุกท่านได้ชมกันเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับเสื้อที่เราจะรีวิวในวันนี้นะครับก็คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาล 2014 ถึง 2015 นั่นเองครับ นี่ สวยงามครับ ก็นะครับ จะมารีวิวแบบละเอียดเลยนะครับ เจาะลึกเลยว่ามันดียังไง เวลาคุณซื้อจะได้ไม่ต้องแบบ เคลือบแคลงใจนะครับว่ามัน สมราคาไหม โอเค เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ตัวนี้นะครับประวัติของมันก็คือเป็น เสื้อบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ใช้ ไนกี้ปีสุดท้ายเลยนะครับผม ก่อนจะเป็นปี 2015-2016 นะครับผม เป็นปีแรกที่หลุยส์ฟานกัลนะครับผม จาหลุยก็ได้เข้ามาคุมแมนยูของเรานั่นเองครับผม นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นการสปอนเซอร์ใหม่ก็คือเชฟโรเลตเป็นการเริ่มต้นใหม่ของเชฟโรเลตแล้วก็เป็นปีสุดท้ายของไนกี้นะครับผม นะฮะ มาเริ่มดูกันเลยดีกว่า มาดูกันข้างใน เป็นวลีของเขาครับ เป็น Youth Courage Greatness นะครับผม เยาวชน ความกล้าหาญแล้วก็ความยิ่งใหญ่ Greatness แล้วข้างหลังมันก็เปลี่ยนเป็น Success ในภายหลังนะครับ ก็มี Nike Dry Fit นะครับ ใช้เทคโนโลยี Dry Fit แล้วก็จะเป็นไซส์นะครับผม ไซส์ S Made in Indonesia นะครับผม นี่ครับ Made in Indonesia นะ แล้วก็มี Nike Better World com ก็รายละเอียดเขาก็ให้มาครบนะ ครับ โอ โอเค มาดูกันเลยดีกว่า ตัวเสื้อนะครับผม คอเนี่ยมันก็เหมือนคอกลมแหละครับผม แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นกระดุมนะครับ1เม็ด สีดำนะ อารมณ์ก็เหมือนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมฤดูกาล2010 2017 2018 หรือเปล่านั่นนึงนะ 2017 2018 ไม่แน่ใจหรือว่า 2018 2019 ที่มันจะมีกระดุมคออยู่ตรงนี้เม็ดหนึ่งนะครับผม หรือถ้านึกไม่ออกก็ทีมชาติไทยก็ได้ปี 2018 นะครับผมที่เป็นสีน้ำเงินที่หลายคนแซวว่าเป็นเสื้อคล้ายฝรั่งเศสยูโรอะครับผม หรือจะให้ยกตัวอย่างอีกก็ คอกระดุมอย่างนี้ก็ อะไรดี ส่วนใหญ่เป็นแพทเทิร์นนะครับฝรั่งเศสเนี่ยบอลโลก แชมป์บอลโลก 2018 นะครับกระดุมก็จะเป็นอย่างนี้เม็ดเดียวก็ถือว่าดูทันสมัยดีนะครับผม ตอนแรกผมไม่ค่อยชอบอะ เพราะว่าตอนนั้นยังเด็กด้วยนะครับไปซื้อของแบบโรงเกลืออะไรเงี้ยมันก็เลยดูไม่สวยเท่าไหร่ พอมาดูนี้คือแบบ สวยงามนะของแท้นะครับผม คอก็ มันเป็นรายละเอียดไล่ตามสีเลยครับข้างบนสีดำ แดงแล้วก็ขาวนะครับผม ในส่วนของแขนเสื้อเป็นแบบผ้ายางยืดเลยนะครับผม ก็จะเป็นสี ลายจากด้านล่างครับดำแดงขาว นะฮะ จะเห็นได้ว่ามัน เนี่ย เห็นไหมสีมันมีการสลับล่างบนก็สวยงามครับผม เป็นยางยืดซึ่งตัวนี้เป็นยางยืดแบบไม่ได้รัดแขนนะ เหมือนมันทำมากว้างอ่ะไม่รู้ว่าอันนี้มันเก่าหรือยังนะครับผมหรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ โอเคตัวอย่างที่เรารู้กัน ไนกี้เป็นปักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นปักนะครับผม โอเค แล้วก็มี เชฟโรเลตแน่นอน เฟล็กนะครับผม ไม่ค่อยมีอะไรข้างล่างก็เป็นเทคโนโลยีของ Nike เขา นะฮะ Dry Fit แล้วก็จะมีเลข ของเขานะครับผม เลข แท็ก run number นะครับผม Authentic แล้วก็เป็นเลขรหัสของเขาอะไรก็ว่าไป 2014 นะครับสีเงิน สวยงามมาก ข้างหลัง ก็โล่งไม่มีอะไรมีแค่ตัวเนี่ย ปีศาจถือ สามง่ามอยู่ข้างหลังนะครับผมสีดำเป็นเฟล็กแบบหนาๆนะครับผมอย่างดีเลยนะครับผม ถ้าเกิดเป็นของก๊อปนี่แป๊บเดียวมันไปแล้วอันนี้อยู่นานครับซักมือยังไงก็อยู่นานแน่นอนนะครับผม โอเคครับ นะ สวยงามจริงๆ เนื้อผ้าเนี่ย ผมบอกก่อนว่ามันเป็นแบบใส่สบายมากครับ Nike ผมว่า Nike เนี่ยทำเนื้อผ้าออกมาค่อนข้างใส่สบายกว่า Adidas นะครับผม Adidas เนี่ย มันเพิ่งจะมาหลังๆอะแต่ Nike คือตั้งแต่ปี 2012 2013 ก็ถือว่านุ่มมาก อันนี้ผ้าก็ออกนุ่มๆนะครับผม นุ่มเลย ระบายอากาศอาจจะไม่ได้ดีเท่า Player อยู่แล้วล่ะ อย่างที่รู้กัน แต่ว่ามันนุ่มครับ ผมชอบนะ โอเค มาส่วนถึงการให้คะแนนนะครับผมสำหรับเรื่องเนื้อผ้านะครับ เต็ม 4 ผมให้ 4 ไปเลยครับผม ถูกใจจริงๆ เรื่องการดีไซน์นะครับผมเต็ม 3 ผมให้สัก 2 แล้วกัน ผมว่ามันก็สวยแต่ว่า มันยังดูไม่เต็มเท่าไหร่ ไม่รู้สิผมบอกไม่ถูกนะครับ แล้วก็การวางสปอนเซอร์เต็ม 3 ก็ให้ 3 ไปเลย เพราะว่ามันมีอยู่แค่นี้ ผมก็หักอะไรไม่ได้แล้วล่ะนะครับผม ก็ตัวนี้โดยรวมคะแนนเต็ม 10 ได้ไป 9 คะแนนครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยนะครับ โอเคครับ ใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาล 2014 ถึง 2015 ครับผม โอเคให้ดูก่อนด้านหน้าครับ ข้าง ข้าง โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเสื้อในวันนี้ครับ ก็ อย่างที่ทุกคนทราบในต้นคลิปนะครับ ผมจะมารีวิววันพฤหัสนะครับผมก็อยู่ที่งบผมด้วยนะครับ บางทีซื้อเสื้อมาเนี่ยบางทีงบไม่พออยากได้จริงๆเนี่ยช่วงนี้บุรีรัมย์ก็ฟอร์มดีเนาะเสื้อมันก็หมดเร็วมากนะครับผมก็อยากจะซื้อเหมือนกัน แต่ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรก็รีวิวเสื้อแมนยูไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมสั่งซื้อเสื้อบอลไทยลีกไปตัวหนึ่งเป็นของปี 2019 นะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแน่นอนนะครับผมรับรองว่าเสื้อเนี่ยสวยเท่ถูกใจทุกคนแน่นอนครับผมเนื้อผ้าก็ดีเป็นเกรด player ด้วยนะครับไทยลีกห้ามพลาดเลยนะครับผมก็วันไหนถ้าเกิดผมไม่ว่างจะมารีวิวจริงๆเดี๋ยวผมจะทำเป็นโพสต์เหมือนใน YouTube ก็ได้เนาะที่แบบแจ้งเตือนว่าเอ้ยวันนี้ลงคลิปอะไรหรือวันนี้ไม่มีคลิปอะไรอย่างนี้นะครับว่างๆผมก็อาจจะอัดเป็นกิจกรรมในชีวิตประจำวันผมก็ได้นะเผื่อกันคนทุกคนเบื่อนะครับผมหรือว่าอยากดูคลิปเร็วๆแล้วไม่มีอะไรทำนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็ฝากท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ